ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เฮ้ย
โจ๊กหมู
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นายจำไม่ได้หรอ
เป็นไรอ่ะทำไมเป็นเงี้ยทำไมเป็นตัวเงี้ย
ฉันชื่อมังกุย
เฮ้ยเอาปกติเป็นตัวปกติไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ฉันชื่อมาจะเป็นมังกุยไปเลย
มันนี่มาพาไปเปลี่ยนคืนมา
นายรู้เหรอว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ก็นี่ไงพาไปเปลี่ยนคืนมานี่ขึ้นรถ ขึ้นรถได้หรือเปล่าวะเนี่ยตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
เอาไม่ไปนายจะเอาฉันไปขายหรือเปล่า
บอกให้ขึ้นรถ <laughs> ตัวมันเลิศเลยว่ะ
นายจะพาฉันไปไหนอ่ะ
วันนี้ไม่เล่น CS2 หรอครับ เมื่อวานเล่นไป11ชั่วโมงเต็มตั้งแต่ 4 โมง
ก็ไม่ไปละ
เหนื่อยจัด
ไป
ไปนี่ไปถอดชุดมังกรออกเลิกติงต้องได้เร็ว
ก็เป็นมังกรเราไม่ได้โกนบอกแล้ว
เดี๋ยวแล้วไม่งั้นแทงตายนะมังกุยมังกุยเลยอ่ะ ไม่ลงเหรอไม่ลงโดนนะ
กายรู้ว่านายจะแต่งก็แล้วกายจะลงทำไม
ออโรร่าเหรอ
อาจจะอยู่ตรงนี้แหละแต่แล้ว
อันนี้ออโรร่าหรือเปล่าเนี่ย
อโรราคือใคร มังคุยไม่รู้จัก
เสียงมันจะขาดใจอยู่แล้วอ่ะ <coughs> โอ้โหมีแต่สาวๆที่มีแต่สาวๆวิ่งเข้าร้านดูดิ
พี่ชายชอบพี่สาวนั้นหรือเปล่า
คนโรคจิตยืนมองหน้าร้าน
เขาส่องเราหรือเปล่า
เอา
ชิบหายแล้วยินดีต้อนรับ
เฮ้ยเฮ้ย
ร้านเข้าแล้วเขาเห็นด้วยเขาเห็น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 
พี่สาวที่อยู่ข้างใน พี่สาวที่อยู่ข้างในพี่ชายใช้หมวกแล้วเขาพยายามที่จะส่องพี่อ่ะ
เขาถามฉัน เขาถามฉันว่า เขาถามฉันว่าเขาส่องเราหรือเปล่าไปดีกว่า
ฉันก็รู้นะว่านายแอบดูสาวแบบนี้ด้วยอ่ะ
<laughs>
นายมันร้ายนายแอบดูสาวๆเต็มตัว
ไม่เคยแอบตั้งใจดูตลอด
มันจะฟังดีขึ้นไหมมันก็ไม่นี่นา
สรุปใครจากที่สองหน้าเมื่อกี้ผมน่าจะออโรร่า
อะไรเขาให้ไปหมดแล้ว
นี่ไง ไม่จะมาเอาอันนี้เก็บของ ไปฟักไข่แป๊บนึงครึ่งชั่วโมง
นายจะสบายเกินไปแหละ
เฮ้ยรถก็ให้ยืมนั่นเนี่ย เฮ้ยใส่ชุดที่นี่ไปเล่นลูปได้เหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะเฮ้ยทำไมวิ่งไวจังอ่ะ
ถ้าเป็นมังกุยไง
มานี่มานี่เดี๋ยวฉันไปแต่งด้วย เอาห้ามใส่เล่นเหรอโอเค
ทำไมเต้นทำไม
ฉันไปแต่งเล่นดีกว่า
เอา
โดนใบเหรอ
อ๋อ1719
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอ็มอ่ะ
คันนี้คันนี้คันนี้
โจ๊กหมูมังกุยฮิวอ่ะ
หิวเหรอ
กองจีอาวุธอ่ะ
มีอาวุธอะไรแล้วบ้างตอนเนี้ยไม่แป๊บนึงโทรศัพท์มา
มีกลับมาเจแต่ว่าเจไม้ไปยังไม่เจเลย
ฉันฟักไข่ไว้เมื่อวานวันนี้มันหายไปไหน โอ้ย เอ้ย
มังคุยหิวโจโม
อะไรน่าพูดให้มันชัดๆหน่อยฟังไม่รู้เรื่อง พูดใหม่พูดใหม่เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
มังคุยหิวครับ
หิวเหรอ
มังคุยหิวครับ มังคุยหิวกังจีอาวุธครับ
หิวกล่องเตรียมอาวุธเหรอ
มังคุยกิน ใจแล้ว
มีเงินเท่าไหร่ละมีเงินเท่าไหร่ละอุ้ย
ตอนนี้มีเงินเป็นหมา มี4 ล้าน
ขายกล่องละ400,000เอาหรือเปล่าได้10 กล่อง
ไม่น่าใช่นะอันเนี้ย
อย่าช้าขอร้อง มันไม่มีทีมงานโกรธหมอไปก็โลมันเหนื่อยเว้ยน้อง
กายแพงกว่าปกติ มังคุยไม่มีเงิน
ก็มี4 ล้านเนี่ยแหละเงินน่ะ4 ล้านน่ะ
มีแค่4 ล้านเองใครจะไปมีเงินเยอะเหมือนโจหมูเราปล่อยเช่ารถ6 คันน่าจะรวยลงไหมอ่ะ
เอางี้เอางี้ จ่ายเท่าไหร่เอามังกรออกไปน่ะจ่ายเท่าไหร่บอกมาดิ
กล้องจิเอาไว้ห้ากล้อง
<laughs> เออไหนใส่ชุดมังกรไปเหมือนเดิมดีละ เออฉันน่าจะมีเหลืออยู่ประมาณ100
ไม่เห็น
กล่องอ่ะ ไปดูแป๊บนึง
ไม่เห็นใจดีได้เลย ถ้ามังกุยขอได้ไหมขอจน มันก็จะตีติดแล้วแล้วมันก็จะเอามาคืน
ไม่จริง ไม่ได้มันให้ไม่ได้หมายถึงว่ามันช่วยเหลือแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวฉันซวยอ่ะ
อ๋อเหรอ
กาชาเปิดอีกเมื่อไหร่ครับ
คือมังกุยจะขอ
เฮ้ยถ้าถามแบบนี้คือ
ทู
เดี๋ยวคนในเมืองเขามัน เดี๋ยวมันจะปากต่อปากเขากันหนึ่งแล้วรอดูดีกว่า
ฮัลโหลครับกล้องตีหรือเปล่า
รับกล่องเตรียมอาวุธ360,000แล้วครับผมตอนนี้ขึ้นเป็น360,000นะกล่องเตรียมอาวุธนะเย็ดเข้
น้องเจมส์ใช่ไหมครับ
เลขอะไรเลข
เอ่อ โอเคครับ
เออปกติพูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว ลำบากฟังลำบากทีนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วมานี่
ร้านสเตเดียม
เฮ้ยรถหายไปไหนวะเฮ้ยรถอยู่ไหน
หมูอยากฟังเพลงไหมอ่ะ
ไอเชี่ย แม่งขยันฟาร์มจริงว่ะ
มันก็รู้จักคนนี้เขาร้องเพลงเพราะมากเลย
ไม่เอาเจอคนร้องเพลงเพราะเยอะละ
อ่ะ
อันนี้คือเปลี่ยนหนีผู้ชายหรือเปล่า
อะไรนะ
เปลี่ยนหนีผู้ชายใช่หรือเปล่า
จะไม่มีใครแล้วได้อยู่คนเดียวเอ้ยไม่ได้มังกุย
ไม่ทันละ นี่ไปเปลี่ยนชุดแบบฉันดิมาเป็นฉันพาเป็นเล่นดูปะนี่
โอเคได้ แต่ว่าป่าจันไปเจอคนนึงก่อนได้ไหม
คนไหนอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะบอกดิ สรุปออโรร่าซ้ำชั้นปะ
ไม่ใช่รู้แล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ แต่ชินกูนั้นมันซ้ำชั้นหรอวะ นี่สรุปซ้ำชั้นหรือเปล่า
ไม่ได้ซ้
โอเคเก่งมาก ถึงแล้วอ่ะถ้าจะไปก็ข้อความมาบอกนะ
ำเอ๊ะไม่ใช่จะไปด้วย อนุ ก็อยู่ไหนก็ขอแปะก็ก่อนนะ
<coughs>
ยินดีต้อนรับ
มาเจอแล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ เออโอเคครับ เอาไปรอดูแป๊บนึง
เออเหมือนแลบลิ้นพูดตลอดเวลาเลยวะ
แม่ว่าจันดูติงตองไหม
ที่สุดอะ
เอาจะไม่พูดเป็นอ่ะ
<laughs> ก็ถามตรงๆก็ตอบตรงๆไง
อีไอโก อีไอโก
เออถามติงตองก็บอกก็ติงตองก็ตอบติงตอง
มังกุยใช่แล้วโจหมูโจหมู
โอ้ยเร็วๆไปเปลี่ยนที่ร้าน
ก็อยากไปเรียนรู้ด้วยกันไหม
มับ
โอ้
<laughs> คือเพื่อนผมสติไม่ดีแต่ผมมา อุ้ย
ไม่รู้แหละเองไม่ได้
เร็วๆเปลี่ยนชุดออก ยินดีต้อนรับ ขอบคุณแม็กอาเธอร์ครับผมเดือนที่8ครับ
ใส่ชุดอะไรอ่ะ
โอ้โหแต่งตัวแบบนี้โคตรแบบ ไม่ได้เรื่องอ่ะ โคตรบ้านเลยว่ะ นี่ใช่ใส่ชุดบอลใส่ชุดบอลแบบฉันอ่ะใส่ชุดบอล
มันอยู่ตรงไหนก่อน
ก็เลื่อนๆไปดิเดี๋ยวฉันบอก ของผู้ชายของฉันมันอยู่360อ่ะ ใส่มา2 เดือนแล้ว เอ้า ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันถึงปล่อยให้โป๊แบบเนี้ย พี่ก็ยืนดูอ้าวมึงก็ยืนดูกูอ่ะ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนี่แหละ
ได้ไหม
เราเอาออโรร่าเป็นตัวชุบ หาโพสหาปาร์ตี้โพสเซลฟี่เซลฟี่ จะได้มีคนชุบเราเยอะๆอ่ะ
เออ พาฉันไปเปลี่ยนอุ้ยติดว่ะ พาไปเปลี่ยนทรงผมก่อน
ไม่เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> พาไปเปลี่ยนทรงผมก่อนอันนี้ไม่ใช่ทรงนี่
เออมีคนชุบมันจะได้หม่งเต็มที่หน่อย ชาโดว์เจมเลท75,000เลยวะ ชิ้นส่วนปืน180,000
เสร็จหรือยังครับเนี่ย ไป ขึ้นรถ
เฮ้ยใครเป็นที่อะไรวะ
ลงรถมาหรือให้ลูก
เปลี่ยนแล้วเหรอเป็นทรงผมแล้วเหรอ
ไปไปกันไหมเรา
เป็นทรงผมแล้วเหรอ
ไม่ก็ใช่ทรงนี้ตลอดไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้แหละ บอกตอนนี้เรามี2 คน
ทำไมทายไม่ได้
เออไม่มีคนแปลกๆ จริงๆเดี๋ยวพอวิธีเซอร์เสร็จใช่ไหม
แต่ขยันให้ฉันพิมพ์เนาะ
<coughs> มันจะมี เป็นเหมือนแบบ story เป็นตอนเป็นตอน แต่ละตอนด้วยฉะนั้นก็ จะมีมาเรื่อยๆ เล่นลูปไม่เอกไม่มีสอเสือกระลัน
นายก็รู้ว่าฉันทำไม่ได้นายก็ให้ฉันทำ
เอาใหม่พี่ใหม่
นั่นพี่จริงพี่จริงละ
ใส่เบอร์โทรศัพท์ตัวเองไปด้วยดิ
เบอร์ฉันใช่
ไม่พิมพ์แทนหัดดิหัด ไว้หัดไว้ พิมพ์ถูกหรือเปล่า
เขาเข้าใจแหละเชื่อฉันเถอะ โอ๊ย
ดีครับ เลขอะไรอะคะ
เออซื้อเลขอะไรเหรอไปร้านซื้อผ้าไหมจบ
ร้านเสื้อผ้า เอาแล้วทำไมเธอไม่จำเลขอ่ะ
ฉันลืมอ่ะ
อันนี้คือจะไปเล่นด้วยกันใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ไปมาละมาละมิตี้ละ ไปบอกเลขของเขาหน่อยผู้หญิงอ่ะไปบอกเขาหน่อย
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันต้องมีเลขวอลด้วยนะ
เสื้อด้านใน500เสื้อ
<laughs> ดูสำเนียงดิ
525 เสื้อด้านนอก377ครับ
ดูสำเนียงดิ
500เท่าไหร่นะคะ
เฮ้ยเมื่อไหร่เอาล่าเมื่อไหร่เธอจะพูดชัดสักทีเนี่ยถามจริงเหรอ
เออ เอ้า มันผิดอะไรอ่ะ
แป๊บนึงฉันหาเลขวอลก่อน
เสื้อด้านนอก377ครับ
เสื้อบอกว่าเสื้อไม่ใช่เสือเสื้อพูดที่เสื้อ
เสื้อ
เออเสื้อ
เสื้อ377ครับ
เชื่อมต่อ
แขน 248
วิทยุล่าสุด คลื่นวิทยุ690เลขว690ครับเลขว690รับอีกเอาละพดรับอีกเอาละพดรับอีก
แป๊บนึง
มันตันกี่คนนะ
ได้เยอะ20 คนก็ได้ถ้ามีคนเล่นอ่ะ
20คนก็ได้เหรอ
ใช่ใช่
ชวนตี้บัวลอยไข่หวานดีกว่า
อะไรนะ
DM 68206กดเบอร์ไว้เหรอ
วอลเลขอะไรวอลเลขอะไร
690
โทษโทษ
เฮ้ยแป๊บนึงฉันเห็นมีคนนึงเขาทิ้งเบอร์ในทวิตอ่ะ ฉัน แล้วโทรมาทำไม ใครโทรมาวะเนี่ยแป๊บนึง
โหลครับ
ฮัลโหล
โห
ว่าไง
เล่นลูปเหรอ
พี่
มีอาวุธเหรอ
อะ
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
มีอาวุธกับเขาเหรอ
มีแต่หมัด
แล้วโทรมาทำไมอ่ะ
ไม่มี
ไปเล่นด้วยไง
มันเล่นไม่มีอาวุธจะไปเล่นไงอ่ะ
ยินดีต้อนรับ
ครับ
อ๋อก็ใช้หมัดไม่ได้เหรอ
งั้นคอยชุบให้หน่อยได้หรือเปล่าคอยชุบหน่อยได้หรือเปล่า
ก็
มีคนแต่งตัวอยู่นี่แล้วเร็ว
ได้ก็ใช้หมัดไปแล้วก็เดี๋ยวมีดอีโมไง
แล้ว
เก่งเหลือเกินมานี่มานี่มาร้านหรูร้านหรูเดี๋ยวส่ง GPS ได้
เสื้อ
เอร้านหรู
เสื้อเลขอะไรอ่ะ
รู้เรื่อง
เสื้อผู้ชายเลข 360ครับ
แป๊บนึงนะคะพี่ชาย 360นะครับ
360
เอามาชุบกลัวแม่งมาชุบ
วอล 690ใช่ไหม
68206
พี่ชายครับ โหลครับ
แป๊บนึงนะครับผมรวมคนก่อนชวนคนก่อนชวนคนก่อน
พี่ชายพอจะมีเงินไหมครับ
เอาโลล่าชวนอีกเร็วๆโพสเร็วๆ
น่าชนอะไร
พอดีว่า
โพสชวนคน
เงินผมหมด
ให้ฉันพิมพ์อีกแล้วเหรอ
เอ้ยโจ๊ทำอะไรอ่ะ
จะไปเล่นลูมโดมตี้อยู่เนี่ย
โอเค
ชวนคนดิพ่อชวนคนดิ
กระเป๋า 911
มีคนมาเดี๋ยวมีคนมาเพิ่ม
ยินดีต้อนรับ
กดออกเลยครับ อ่าโอเคครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับขอจำแป๊บ
โอ้ย
โอเค โอ้ขอบคุณครับพี่ชายดีอะไรครับพี่ชายดีอะไร
พอดิพอล่าพอดิพอดิเร็วพอดิ
ขอบคุณครับ
มันภาระจังวะ แป๊บนึงครับรวมคนก่อนรวมคนก่อน
ได้เลยครับได้เลย
โอ้ย ตอนนี้มีกี่คนละเลขว690นะว690
690
ถูกต้องครับ690เวลาเกิดใหม่มันกดโอเข้าวอมันจะเข้าวอล่าสุดนะ อ้าวไม่ใช่นี่เข้าวอแกล้งเฉยเลย เอา
กระโดดหน่อยโจ
90
ออโรร่าจำกันไม่ได้เหรอออโรร่า
มาโก้เหรอ <laughs> ลืมมาโก้มาจากโรงเรียนนะโจ๊ก
ใช่ใช่ใช่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาโก้มาจากโรงเรียน
ใช่
อยู่บ้านไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่ซาลิเทอรีน
อยู่ปีไหนอ่ะอยู่ปีเดียวกันหรือเปล่า
มา
พี่ต้องจำเลขไว้พี่
ใช่
ขึ้นปียังนี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่าดีดีดี
อุ้ยมีคนชุบเราเยอะว่ะ
มาโก้ควินตัน
กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
วันนี้
ให้มาแล้ว
มีคนชุบเราเยอะมีคนชุบเราเยอะ
สวัสดีครับ
แคปไปดีข้างๆ
สวยครับสวยเลขเสื้อผู้ชาย 360
อาวุธยังนี่มาเล่นเนี่ย
โอเคครับ360ใช่ไหม
อะไรนะ
360วอลเลข690 เร็วๆไปเปลี่ยนชุด
ตีไป 22 ครั้งอยู่ อะไร
อืม
69 360ไปเปลี่ยน
กระโดดหน่อยตัวลำเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ดีให้มาวิ่งต่อยแล้วชุบเรา เกิด100
โอเคพี่แป๊บนึง พอพี่พอ
มีมายัง
เขาให้มา 10,000
มีมายังมาโกะ
ไม่มีของเล่นด้วยได้ไหม
โอ้
ยังเลย มีแต่มีดเอาแล้วล่ะ
ได้มีมีดเหมือนกัน
บอเลขอะไรครับ
690ครับเลขวอ690
มันเปลี่ยนวอลยังไงอ่ะ
ก็เอาวอใส่ช่องอ่ะ
อ้าวใส่แล้วมัน
เฮ้ยเราไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมีคนมาเพิ่มเข้าไปไปดีกว่าไปดีกว่าวอ690นะ
เปลี่ยนเลขยังไงอ่ะ
มันต้องเลื่อนเอาครับแบบลูกศรไอ้ นำแพดอะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
รอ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 
นี่ไปหลุมใกล้ไปหลุมใกล้ก่อนเลยหลุมใกล้หลุมใกล้
นี่เสียงผมไหมรอรอรอ
ไหนพูดดิพูดดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอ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 
หลุมใกล้นะไปหลุมใกล้เป็นจริงกุลามีเอดีหรือเปล่า มีหรือเปล่าเป็นจริงกุลามีเอดีหรือเปล่า เฮ้ย
มี
แม่งเอ้ยคุย อุ้ยคุยไม่รู้เรื่องกว่าจะตอบแต่ละประโยค
เราจะไม่ได้ยินหรือเปล่า
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง calling this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy